สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องเสียงของห้องบิทคอยน์กันครับ เครื่องขุดแต่ละรุ่นนั้นเสียงดังรบกวน เราจะมามีวิธีเก็บเสียงหรือขจัดเสียงกันอย่างไร ง่ายๆเลยครับ อย่างที่ภาพที่เห็นนี้ก็คือการนำเสียงและความร้อนขึ้นบนหลังคา เห็นไหมฮะ ต่อท่อด้วยสังกะสี hot dip galvanize นะครับ พัดลมดูดความร้อนและเสียงผ่านไปตามท่อ อันนี้อากาศที่ระบายได้ดีมากนะฮะ อุณหภูมิเครื่องขุดก็จะเย็นหน่อย ความร้อนและเสียงขึ้นบนหลังคา อันนี้เป็นพัดลมอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นพัดลม 50 นิ้วขนาดใหญ่ เนื่องจากพื้นที่ใหญ่ห้องใหญ่ การที่เราจะดูดลมออกนั้น ควรที่จะใช้พัดลมใหญ่เพื่อที่จะ มีแรงในการดูดได้เยอะ ทำให้ห้องมันเย็น ทำให้เครื่องขุดไม่มีปัญหาไม่ชัตดาวน์ ระบายความร้อนได้ดี ประเมินผลได้ไว
ขอบคุณครับ
นี่ก็คือการเอาเสียง นะฮะ แล้วก็ความร้อนเห็นไหมขึ้นบนหลังคาเลยนะครับ เสียงก็จะไปดังอยู่บนหลังคาไม่รบกวนเพื่อนบ้าน อันนี้เรามาดูพัดลมที่ใช้ครับ มี2แบบนะครับ ด้านดูด กับด้านส่งนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กันผิดซื้อกันผิดนะฮะ เอาด้านส่งมาเป็นด้านดูด เนื่องจากว่าพัดลมที่ด้านดูดเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าด้าน ที่ด้านส่งลมนะครับ เลือกผิดซื้อผิดก็จะมีปัญหากับเราไปตลอดเวลาครับ ดูดลมก็ไม่ได้ดี อันนี้เราก็ตามพัดลมนะครับ เข้าไปติดตั้ง อันนี้เราจะเติมอากาศเข้าไปข้างใน เจาะรูนะฮะ แล้วเราก็เอาพัดลมติดเนี้ยเอาอากาศเข้า เมื่ออากาศเข้าแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องดูดความร้อนมันออกนะครับ ด้านดูดนะครับ ด้านเข้า อันนี้คือด้านดูดออก เห็นไหมครับ เราเอา ท่อลมต่อขึ้นบนหลังคานี้เพื่อที่จะให้ เสียงมันขึ้นไปอยู่บนหลังคา นะครับ เงียบกริบ นะครับ เสียงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 60 เดซิเบล ก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน สนใจก็สอบถามหรือทักกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีสวัสดีทุกท่านครับ